ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ ที่เราจะได้มาร่วมพูดคุยนะคะ ประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปาง และที่กำลังจะเกิดขึ้นในจังหวัดลำปาง ให้พี่น้องคนลำปางได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้มาร่วมพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านนิตยาพงษ์พานิชนะคะ ก็สวัสดีแล้วก็ทักทายท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องบอกว่ากิจกรรมที่ในจังหวัดลำปางที่เกิดขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะค่ะ วันหยุดที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เราก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปาง โดยเฉพาะกิจกรรมเดินวิ่งปั่น รับธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้เป็นผู้ร่วมต้อนรับนะคะนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินมาลงพื้นที่ในจังหวัดลำปางนะคะ ในกิจกรรมท่องเที่ยว
ค่ะ
กิจกรรมในวันนั้นนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ค่ะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ พร้อมกับคณะนะคะมีรัฐมนตรี ท่องเที่ยวและกีฬาด้วยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยนะคะแล้วก็คณะใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านนายกนะคะพร้อมกับคณะก็มาเยี่ยมที่จังหวัดลำปาง โดยท่านมาเยี่ยมสามจังหวัดด้วยกันก็คือเริ่มต้นจากเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปาง
ค่ะ
สำหรับลำปางเนี่ยท่านจะแวะเยี่ยมนะคะที่สถาบันคชบาลแห่งชาติก็คือศูนย์อนุรักษ์ช้างของห้างฉัตรเนี่ยนะของจังหวัดลำปาง
ค่ะ
แล้วก็กราบไหว้พระธาตุลำปางหลวง แล้วก็ยังไปทำกิจกรรมข้าวแตนนะคะที่ร้านทวีพันธ์
ค่ะ
ที่เกาะคาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนเที่ยงท่านก็ยังไปชิมกะเพราที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะร้านเนื้อหอมนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ยังต่อจากนั้นก็คงไปอุทยานแจ้ซ้อนนะคะ ซึ่งทั้งหกจุดที่ท่านนายกมาเนี่ยก็คงต้อง สะท้อนให้เห็นนะคะว่าทางรัฐบาลนะคะโดยท่านนายก เศรษฐาเนี่ยท่านมีแนวคิดนะคะในการที่จะพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะคะเพราะทุกจุดที่ที่ท่านไปของจังหวัดลำปางก็ดีลำพูนแล้วก็เชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ท่านมีแนวคิดในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
โดยเฉพาะของจังหวัดลำปางเราเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่รัฐบาลจะส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวเมืองรอง เมืองรองนะคะเมืองรองก็คือเมืองใหญ่ๆเนี่ยอย่างเชียงใหม่เนี่ยเขาเป็นเมืองหลักอยู่แล้ว
อ่าเมืองใหญ่ค่ะ
มีคนท่องเที่ยวอยู่เยอะเนาะใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่จะนึกถึงเชียงใหม่
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลจะขับเคลื่อนเมืองรองก็คือเอ่อเมืองที่กำลังเติบโตเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่พี่น้องนักท่องเที่ยวอาจจะยังมองไม่เห็นหรือว่ายังไม่ได้เข้ามาเที่ยว ซึ่งจังหวัดลำปางเรามีเยอะนะคะเพราะนั้นท่านก็เลยพยายามที่จะผลักดัน
ค่ะ
แล้วให้จังหวัดลำปางเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะคะตอนนี้ที่ที่ ภาคเหนือเราเนี่ยสิบหกจังหวัดด้วยกันที่จะเป็นท่องเที่ยวเมืองรองก็มีลำปางด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ค่ะ
ทั้งแพร่น่านหลายๆจังหวัดด้วยกันแต่ว่าเมือง จังหวัดลำปางก็เป็นจุดหนึ่งนะคะเพราะนั้นต้องฝากพี่น้องประชาชนชาวลำปาง
ค่ะ
ที่จะต้องช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะในการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย ตลอดจนอาหารการกินนะคะก็ต้องมีการพัฒนา
อืม ใช่ค่ะ
รวมทั้ง โรงแรมต่างๆก็ต้องมีระบบการบริการที่ดี ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ตอบตอบโจทย์นะคะตอนนี้รัฐบาลออกมาแล้วนะคะว่ามีนโยบายว่าเมืองรองเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวต่างจังหวัดหรือนักท่องเที่ยวต่างต่างประเทศ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยถ้าเข้ามาที่ลำปาง หรือว่าเมืองรองนะคะ ที่กำหนดไว้เนี่ยรัฐบาลมี มีโครงการนะคะเที่ยวเมืองรองลดหย่อนภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
บาท
ค่ะ
ตอนนี้ประกาศใช้แล้วนะคะ
โอ้โฮ
เริ่มมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงสามสิบพฤศจิกายน เพราะนั้นใครมาเที่ยวจังหวัดลำปางก็สามารถนำ ค่าใช้จ่าย ไม่ว่าที่พักหรือว่าค่าใช้จ่ายการบริการนำเที่ยวต่างๆมาใช้
อืม
เพื่อลดหย่อนภาษีได้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โหเรียกว่าคุ้มเลยนะคะมามาเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วก็มาเที่ยวเนี่ยก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วย
นะคะ ค่ะ <laughs> ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดลำปางตอนนี้ค่ะ การขับเคลื่อนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกภาคส่วนเนี่ยก็เห็นความสำคัญ แล้วก็มีการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดลำปางเนี่ยก็มีกิจกรรม Lampang Pride ทางททก็ยังจะมีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้ามาในจังหวัดลำปางเนี่ยหนึ่งใบเสร็จก็สามารถแลกเป็นกางเกงกาไก่นะคะเป็นไพรช่วงนี้ก็คือแบบ
อ่าเหรอ <laughs> อันนี้ของลำปางเนาะ
สุดยอดเลยนะคะก็กิจกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางของเรานะคะ
ค่ะ จริงรองก็อยากแนะนำที่เที่ยวหลายๆแห่งนะคะที่รองผู้ว่าได้ไปด้วยตนเองอย่างเช่นวัดพระชานเนี่ย
ค่ะ อืม
สวยมากเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
ก็เป็นอันซีนของลำปางด้วยนะคะ
อันซีนใช่ อย่างป่าเมี่ยงก็มีวิถีชีวิตที่
ค่ะ
ที่เป็นอัตลักษณ์อุทยานแจ้ซ้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเราไปต้มไข่เนาะลวกไข่กินก็น่าเที่ยวมากนะคะวัดพระธาตุลำปางหลวงนี่เก่าแก่นะคะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ที่ดี
<laughs> ค่ะ
นะคะแล้วอาหารอร่อยกะเพราโหกะเพราระดับโลกนี่เชิญชวนนะคะ
<laughs> ค่ะ อ่านะคะก็อันนี้ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแค่กิจกรรมท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็จังหวัดลำปางของเราเนี่ยรับรองว่าถ้ามาเนี่ยอบอุ่นทั้งกายด้วยวิถีอัตลักษณ์ต่างๆนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่ผ่านมานะคะก็ยังติดอยู่ในเรื่องของวันวันหยุดเหมือนกันนะคะทางจังหวัดลำปางของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะเดินวิ่งปั่นรับมอบธงตราสัญลักษณ์นะคะ
ค่ะ
งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ก็จัดกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในกิจกรรมวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะท่านรองคะ
ค่ะ ค่ะวันนั้นก็วันเสาร์นะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ทุกจังหวัดนะคะรวมทั้งทั้งประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ มีแนวคิดนะคะในการที่จะ เฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็มีกิจกรรมรับมอบธงตราสัญลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ในสายเหนือเนี่ยเริ่มที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
แล้วก็มาต่อที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็ลำพูน
ค่ะ
แล้วลำพูนก็มาที่ลำปางในวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านชัชวาลฉายบุตรนะคะได้รับมอบธงนะคะที่สถาบันคชบาลแห่งชาตินะคะลอยเชื่อมต่อกับลำพูน
ค่ะ
โดยรับธงอัญเชิญเนี่ยจากท่านสันติธรยิ้มละใหม่นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน
เลยค่ะ
ซึ่งวันนั้น ถือได้ว่าโอ้จำนวนคนนี้เยอะมาก
อืม
ทางจังหวัดลำปางก็รับ ธงเนี่ยแล้วก็มีขบวนช้างต้อนรับด้วยนะคะรวมทั้งพี่น้องชาวห้างฉัตรนะคะรวมทั้งส่วนราชการต่างๆก็ไปรับมอบซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกมีความมีความสุขนะคะเพราะว่าเป็นการสนองแล้วก็แสดงถึงความรักในสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ของเราแล้วก็เราก็เป็น
ค่ะ อืม
ธงตาสัญลักษณ์นะคะที่เฉลิมพระเกียรติด้วย
ค่ะ
นะคะเสร็จจากวันนั้นก็วิ่งจากที่ศูนย์ช้างนะคะลงมาจนถึงด้านล่างแล้วก็มาเข้าในเมือง
ค่ะ
มาที่ห้าแยกนะคะห้าแยกตรงนี้ท่านผู้ว่าก็ท่านเดินด้วยตัวเองเลยนะคะนำมารวมทั้งรองผู้ว่าทุกๆท่าน
อืม
รวมทั้งทางส่วนราชการท่านนายกอบจท่านผบมทบท่านผู้การจังหวัดนะคะร่วมกันถือธงแล้วก็เดิน
ค่ะ อืม
มาที่มิวเซียมนะคะแล้วก็จัดงานเฉลิมฉลองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีภาพยนตร์ดูด้วยนะคะตอนนี้ก็ยังฉายอยู่
อืม ค่ะ
ภาพยนตร์ภารกิจของ พระองค์ท่านตลอดจนกิจกรรมนะคะที่เรา ให้น้องๆนักเรียนนะคะได้มาแสดงออกเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เสร็จแล้ววันที่สิบนะคะท่านผู้ว่าก็นำธงนะคะ
ค่ะ
รับมอบธงตราสัญลักษณ์จากนายอำเภอแม่พริกแล้วก็นำไปที่จังหวัดตากนะคะ
ค่ะ
ก็จุดเชื่อมต่อเพื่อมอบให้กับจังหวัดตากก็ที่อบตวังจันทร์อำเภอสามเงาจังหวัดตากก็เสร็จไปในวันที่สิบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางร่วมขบวนด้วยรวมทั้งปั่นจักรยานด้วยก็เยอะมากนะคะ
<chuckles> อืม โดยเฉพาะสายปั่นเนี่ยเขาปั่นมาตั้งแต่ศูนย์ช้างนะคะจนจบงานเลยถือว่าเข้มแข็งแล้วก็เป็นพลังส่วนหนึ่งสำคัญเลยนะคะ
สายปั่น ใช่ ค่ะใช่
โดยเฉพาะพี่น้องจักรยาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่น้องชาวลำปางเนี่ยแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอก็มาร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะแต่ละอำเภอเนี่ยก็จัดงานคือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะในของจังหวัดลำปางนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้สะท้อนให้เห็นถึงการ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติโดยน้อมนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ
อืม
เพื่อพลานามัยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยถ้าเราดูนะคะพระองค์ท่านเนี่ยจะออกกำลังกาย แล้วก็ปั่นจักรยานมาเยอะด้วยแล้วก็สุขภาพพระองค์ท่านก็
<chuckles> ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแนวนำทางให้กับประสบนิกรชาวไทยทุกคนค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เชื่อได้ว่านะคะในวันจิตวันจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยพี่น้องหลายคนนะคะ ก็มีเสียงตอบรับแล้วก็เป็นภาพรวมที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เราจะได้มีการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจังหวัดลำปางของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ยังได้มีการขับเคลื่อน เดี๋ยวจะให้ท่านรองได้เชิญชวนนะคะ เผื่อพี่น้องท่านใดที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยว่าอำเภอนะคะ ในส่วนท้องที่ท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยมีการจัดกิจกรรมนะคะ จะได้มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกค่ะก็ว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือได้ว่าเป็นปีที่สำคัญนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ
ครบหกรอบนะคะก็คือเจ็ดสิบสองพรรษาเพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทุกจังหวัดทุกอำเภอแล้วก็ทุกหมู่บ้านนะนะคะก็จะร่วม แสดงความจงรักภักดีนะคะเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ จังหวัดลำปางก็เช่นกันนะคะมีโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะโครงการต่างๆมากมายที่ที่เราจัดขึ้นนะคะเพื่อ แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ
ค่ะ
ที่ทำไปแล้วก็เช่นโครงการอุปสมบทสามเณรนะคะตอนนี้ผ่านมาแล้วก็เสร็จแล้ว
ค่ะอืม
ส่วนโครงการต่อจากนี้ต่อไปนะคะที่จะ ดำเนินการก็คือโครงการอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ค่ะ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล นะคะซึ่ง จะมีผู้ที่อุปสมบทเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบสามองค์
อืม
เจ็ดสิบสามท่านนะคะแต่ว่าตอนนี้เกินแล้วนะคะของลำปางเนี่ยเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ ที่จะอุปสมบทเนี่ยก็ได้แล้วครบแล้วแต่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของการบริจาคเพื่อร่วมสมทบในการอุปสมบทเนี่ย
ค่ะ
เชิญชวนนะคะพี่น้องเพื่อร่วมทำบุญด้วยกันนะคะในการบวชพระสงฆ์เนี่ยเป็นบุญใหญ่นะคะเพื่อให้เราได้บุญด้วยแล้วก็แสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วย
ค่ะ อืม
รวมทั้งอันนี้เป็นโครงการส่วนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่าโครงการที่ทุกอำเภอนะคะสิบสามอำเภอจัดเนี่ย เราพูดว่าจะไม่พูดรายละเอียดขนาดนั้นนะคะแต่จะขอยกตัวอย่างเช่น
อืมอืมอืม ค่ะ
โครงการ ผังภูมิเพื่อบริหารจัดการน้ำนะคะของโยธาสำนักงานโยธาอันนี้เกี่ยวกับ
ค่ะ
พื้นที่ทำมาหากินของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
หรือว่าโครงการบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์พื้นที่จังหวัดลำปาง บ่อน้ำเลี้ยงพระนางจามเทวีที่
ค่ะ
เทศบาลตำบลหลวงนะคะ
เพราะ ค่ะ
แล้วก็โครงการจิตอาสาต่างๆโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ โครงการจิตอาสาที่เราทำความดีนะคะด้วยหัวใจ รวมทั้งการฟื้นฟูแหล่งน้ำต่างๆรวมทั้งแม่น้ำวังด้วยอันนี้รองผู้ว่าแค่ขอยกตัวอย่างว่า
อืม
จังหวัดได้มีการขับเคลื่อนนะคะ โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้นะคะเฉลิมพระชนมพรรษา มีหลายโครงการด้วยกันก็ขอพี่น้องทุกท่านนะคะอยู่ตรงไหนแล้วเราทราบโครงการไหนก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะนี้แล้วนะคะทางเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะในการจัดกิจกรรมแล้วก็ได้มาร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวนะคะค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวเราจะพักเบรกกัน
ใช่
สักครู่นะคะเพราะว่าช่วงหน้าค่ะเราจะได้มาร่วมพูดคุยนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมนะคะโดยเฉพาะการที่เราจะมีการเปิดรับสมัครนะคะคนดีศรีลำปางแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังจะรับสมัครงานนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเรามีบริการไปถึงในพื้นที่ของท่านนะคะจะมีพื้นที่ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามรับฟังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดลำปาง ระดมพลัง มุ่งมั่น ร่วมพลังสร้างเมืองลำปาง ยกระดับมิติด้านคุณธรรม ให้เป็นเมืองพื้นที่สร้างสรรค์แห่งการเรียนรู้ ประกาศเป้าหมายปณิธานร่วม มุ่งขับเคลื่อนสู่จังหวัดคุณธรรม ลำปางเมืองคนดีมีคุณธรรม ผู้คนอยู่เย็นเป็นสุขบนความพอเพียง มีน้ำใจ ซื่อสัตย์สุจริต รักษาวินัย รู้จักให้และแบ่งปัน กตัญญู สำนึกรักแผ่นดินเกิด เพื่อเมืองลำปางสุขแต๊แต๊หนา
ค่ะก็กลับมาติดตามรับฟังกันอีกแล้วนะคะในช่วงที่เมื่อกี้นะคะที่เราได้ติดค้างกันไว้ในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะจังหวัดคุณธรรมแล้วก็การเปิดรับสมัครงานนะคะที่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะท่านรองค่ะเรื่องของการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมนะคะว่าจังหวัดลำปางของเราเนี่ยจริงๆขับเคลื่อนมานานละแต่ช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะรอบนี้ค่ะท่านรองเป็นแม่งานเลยนะคะในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวเป็นยังไงบ้างคะท่านรอง
ค่ะ ค่ะรองผู้ว่าก็ตั้งใจนะคะที่จะขับเคลื่อนจังหวัดลำปางนะคะซึ่งความจริงเริ่มมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นมาแต่ว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตั้งใจที่จะให้มีแรงผลักดันในการขับเคลื่อนเยอะๆให้มีกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมที่จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ
รวมทั้งจังหวัดลำปางเราเป็นจังหวัดนำร่องด้วยนะคะของภาคเหนือนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องรวมพลังกันในการขับเคลื่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจ
อืม ค่ะ
นะคะจะคุณธรรมทำได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่จิตใจ
ค่ะ
ของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางแล้วก็ทุกๆภาคส่วนนะคะ สำหรับจังหวัดคุณธรรมเราเนี่ยเราต้องเริ่มตั้งแต่ชุมชนนะคะหมู่บ้านคุณธรรมแล้วก็มาระดับอำเภอคุณธรรม แล้วก็มีองค์กรคุณธรรม
ค่ะ
ทุกส่วนรวมกันพลังกันแล้วขึ้นมาเป็นจังหวัดคุณธรรมนะคะเพราะฉะนั้นจังหวัดคุณธรรมเนี่ยต้องมาตั้งแต่ฐานรากนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราขับเคลื่อนมาได้เยอะแล้วก็มีเครือข่าย ถึงเก้าเครือข่ายด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขก็คือรพสตทางอบจ รวมทั้งทางท้องถิ่นนะคะท้องถิ่นทุกแห่งรวมทั้งทางตำรวจโรงพักทุกแห่งก็ร่วมกันด้วยรวมทั้งหน่วยงานราชการทุกๆหน่วยแล้วก็นายอำเภอทุกอำเภอนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งการขับเคลื่อนในปีหกเจ็ดเนี่ยค่อนข้างเป็นรูปธรรมแล้วก็ ทางองค์การมหาชนนะคะที่ดูแลเรื่องงานคุณธรรม
ค่ะ
รวมทั้งกระทรวงวัฒนธรรม นะคะได้ตระหนักแล้วก็คงเห็นเห็นของดีของลำปางนะคะตอนนี้ก็เลยจะมีงานใหญ่ขึ้นนะคะ
อืม
โดยกระทรวงวัฒนธรรมเลือกจังหวัดลำปาง ที่จะจัดงานสมัชชาคุณธรรม โดยมี สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมาร่วมจัดงานสมัชชาที่ลำปาง
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะแล้วทางรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ก็จะมาเปิดงานด้วยตนเองด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็จะมีการ เอ็ม โอ ยู ตกลงที่เราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็ต้องเชิญชวนนะคะ ทุกๆหน่วย รวมทั้งพี่น้องชาวจังหวัดลำปางนะคะ ที่จะไปร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่รองผู้ว่าอยากจะพูดถึง แล้วเราก็คือเรื่องดีๆเนี่ยเราทำเราทำกันอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้มาจัดระบบว่าเออเราจะทำด้วยกันนะ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องวินัยจราจรอย่างเงี้ยสวมหมวกกันน็อกนะ หรือว่าข้าราชการแต่ละองค์กร เราจะมีรอยยิ้มสำหรับบริการพี่น้องประชาชนที่มารับบริการนะ
อ่าค่ะ
หรือว่าเรามีวินัยในเรื่องของการ แต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดลำปาง ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ส่งเสริมนะคะว่าให้แต่งเสื้อผ้าครั่งเป็นอัตลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็แต่ง ให้ดูเหมาะสมในการทำงานด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยต้องรวมพลังกัน พี่น้องชาวจังหวัดลำปางทุกๆส่วนนะคะ รวมทั้งทาง ท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะคะ
อ่าค่ะ
ทางวัดด้วย แล้วก็ทางศาสนาคริสต์ด้วย
เออ
ทางซิกด้วย
อืม
ทางอิสลามด้วย ก็จะมาร่วมหมดเลย รวมทั้งโรงเรียนต่างๆนะคะของสถานศึกษา ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะก็เหมือนที่ท่านรองบอกนะคะว่าจังหวัดลำปางของเราก็ได้มีการขับเคลื่อนของจังหวัดลำปางคุณธรรมเนี่ยมาตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วก็จริงๆขับเคลื่อนมาทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ก็จะเข้มข้นแล้วก็เชื่อว่านะคะวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยก็จะได้เห็นพลังของจังหวัดลำปางนะคะได้ยกคนดีคุณธรรมเนี่ยเข้าไปอยู่ในงานนะคะก็ท่านใดที่สนใจนะคะก็วันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะก็ไปร่วมงานได้นะคะและอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ลำปางของเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวลำปางได้ร่วมส่งผลงานนะคะในการคัดเลือกคนดีสีจังหวัดลำปางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะให้ท่านรองได้เชิญชวนเลยนะคะเพราะว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เป็นประกาศเกียรติคุณสำหรับท่านที่ได้ยึดมั่นธำรงในสถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สอดรับกับจังหวัดคุณธรรมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามีคุณธรรม แสดงว่า ต้องมีคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย มีการประกวดนะคะ
ค่ะ
ประกวดนี่คือ เราก็คงส่วนใหญ่ก็คนที่ส่งมาเนี่ยก็คงคนดีทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าจำเป็นบางครั้งก็ต้องแยกเพื่อ
ค่ะ
เพื่อให้ ได้กระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็เลยมี การคัดเลือกนะคะใช้คำว่าคัดเลือกก็แล้วกันนะคะคนดีศรีจังหวัดลำปางนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยแยกประเภทเป็นสองประเภทนะคะก็คือประเภทเด็กและเยาวชนอายุตั้งแต่
ค่ะ
สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ปี หรือเราอีกประเภทหนึ่งก็ประประชาชนทั่วไป
ค่ะ
อายุตั้งแต่ ยี่สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ โดยคุณสมบัติก็ง่ายๆค่ะก็คือเป็นคนไทยนะคะมีชื่ออยู่ที่
ค่ะ <chuckles>
จังหวัดเราอย่างน้อยก็สามปีเป็นบุคคลที่ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
เป็นบุคคลที่ มีคุณธรรมนะคะ
ค่ะ
ห้าประการนะคะพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นผลงานที่ยอมรับของสังคม แล้วก็ไม่เคยถูกดำเนินคดีนะคะถ้ามีคดีนี่ก็ก็ลำบากหน่อยนะคะ นอกจากเป็นคดีเล็กๆที่ไม่ได้เป็นผลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นภิกษุสามเณรนักบวชหรือนักพจน์นะคะก็หกข้อด้วยกันคุณสมบัตินะคะซึ่งผลงานที่ส่งเนี่ยอย่างเช่นนะคะเด็กๆเนี่ยอายุ สิบสามถึงยี่สิบห้า อาจจะเรื่องมีผลงานเรื่องความกตัญญูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
ดูแลพ่อแม่
ค่ะ
ช่วยเหลือสังคมเก็บขยะเก็บอะไร
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมส่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ
ทำได้เลยอันนี้เป็นรูปธรรมเลยนะคะส่วนพี่น้องประชาชนอายุยี่สิบหกปีก็
ใช่ค่ะ
ก็บางท่านเสียสละทำงานปิดทองหลังพระมาก็เยอะก็อยากให้ท่านได้ส่งผลงานนะคะเพื่อคัดเลือก
ค่ะ
ถึงอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่ท่านส่งมาเนี่ยท่านต้องทำคุณงามความดีอยู่แล้วนะคะก็อยากอยากให้ได้มานำเสนอแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแบบอย่างให้กับสังคมเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องคนอื่นๆได้ตระหนักได้เห็นก็อยากเชิญชวนนะคะให้ส่งผลงานส่งมาได้นะคะที่จังหวัดแล้วก็จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปที่สำนักงานวัฒนธรรมนะคะได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่า ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจแล้วคิดว่าอุ๊ยบางทีลูกหลานของเราเนี่ยทำคุณประโยชน์แต่ว่าเราจะต้องมีการเผยแพร่ยกย่องเกียรติคุณนิดนึงนะคะว่าเอ่อความดีนะคะแล้วก็อยากจะได้มาร่วมส่งผลงานนะคะให้เป็นคนดีศรีจังหวัดลำปางของเรานะคะก็สามารถส่งมาได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะคะท่านใดที่สนใจนะคะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางของเรานะคะก็ได้แปะนะคะใบสมัครนะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะให้ไปติดตามรับฟังแล้วก็สมัครกันเยอะๆนะคะเพราะว่าจริงๆจังหวัดลำปางของเราเนี่ยคนดีนะคะมีมากนะคะแต่ว่าเพียงแค่ต้องส่งผลงาน
ใช่ค่ะ ต้องส่งผลงาน
ด้วยนะคะแล้วก็
เนี่ยอย่างน้องพิธีกรก็ส่งได้นะลองเห็นทำงานหนักมากเลย
ก็เดี๋ยวเผื่อแบบจะได้ร่วมส่งในกิจกรรมด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เราได้มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ แล้วก็เหมือนที่เราได้ฝากกันไว้นะคะ ข่าวดีสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจหางานนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานที่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จังหวัดลำปางของเราก็จะได้มีการเปิดพื้นที่นะคะ โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะ ได้รับสมัครกันนะคะ ท่านอยากให้ท่านรองนะคะ ได้พูดถึงพื้นที่ที่เราจะไปร่วมเปิดรับสมัครงานนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นข่าวดีนะคะคนทุกท่านที่ฟังอยู่นะคะฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยก็แล้วกันโดยเฉพาะคนที่ตกงาน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ากำลังหางานทำจบมาใหม่ๆนะคะก็คือทาง สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะเปิดรับสมัครนะคะโดยบางจุดก็ไปรับถึงที่เลยนะคะ รับสมัครงานเนี่ยในประเทศตำแหน่งว่างเกือบห้าร้อยกว่าตำแหน่ง
อืมค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเป็นน่าอยู่นะคะเราไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วย แล้วก็อีกหลายๆประเทศด้วยกันนะคะ วันที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางไปรับสมัครนะคะก็คือวันพุธที่สิบสองมิถุนายนนะคะที่หอประชุมอำเภอแจ้ห่ม
ค่ะ
ไปถึงแจ้ห่มเลยนะคะ
อืม
วันพฤหัสที่สิบสามมิถุนายนที่ โรงเรียนห้วยแก้วบ้านนาโป่งตำบลนาโป่งอำเภอเถินนะคะตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป วันศุกร์ที่สิบสี่มิถุนายนนะคะที่หอประชุมอำเภอเสริมงามนะคะอำเภอเสริมงามเก้าโมงเป็นต้นไป
ค่ะ
พี่น้องอำเภอเสริมงามเนี่ยไปทำงานต่างประเทศเยอะนะคะสนใจไปสมัครได้นะคะ
อืมค่ะ <chuckles>
วันพฤหัสที่ยี่สิบมิถุนายนนะคะ ที่หอประชุมอำเภอแม่ทะนะคะอันนี้ก็ไปต่างประเทศเยอะ
ค่ะ
นะคะหรือว่าอยากทำงานในประเทศก็ว่างอยู่ห้าร้อยกว่าตำแหน่งตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะที่ศูนย์
เซ็นทรัลพลาซ่า <chuckles>
เซ็นทรัลนะคะ คือตกหล่นจากตรงที่ที่ผ่านมาแล้วเราไม่ได้ไปเรามา
ค่ะ อืมอืม รวมกันที่เซ็นทรัลได้
รวมที่เซ็นทรัลก็ได้
ค่ะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะคะสิบเอ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
ก็คือเซ็นทรัลเปิดตอนไหนเราก็มีเริ่มเปิดรับเลย
ค่ะ
นะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็มีวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนด้วยนะคะที่เซ็นทรัลเหมือนกันนะคะท่าน
ใช่ ที่เซ็นทรัลใช่
ที่ท่านใดที่แบบพลาดจากอำเภอแจ้ห่ม อำเภอเถินเสริมงามเนี่ยก็มาเจอกันที่เซ็นทรัลนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่มิถุนายน
ยี่สิบสี่ค่ะใช่
ค่ะ อันนี้ก็ไปร่วมสมัครงาน เพราะว่าตอนนี้งานก็ถามว่ามันหายากไหม ก็ยากพอสมควร เพราะตอนนี้ทุกคนก็หางานทำนะคะ แล้วก็
ค่ะ
โดยทุกคนที่สนใจในการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เมื่อเราไปถูกกฎหมายยังไงก็ผ่านนะคะ ก็ฉลุยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ก็สนใจเชิญนะคะ <laughs> ถ้าเราอยากทำงานแบบมีรายได้เป็นรายเดือนนะคะทำงานในประเทศว่างกว่า ห้าร้อยตำแหน่ง
ค่ะ
แล้วก็ญี่ปุ่นก็ยังผ่านอยากอยากได้แรงงานไปช่วยเยอะ แล้วก็แรงงานไทยเนี่ยทางญี่ปุ่นก็ชอบนะคะ สนใจเชิญนะคะ
ค่ะก็เชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะท่านรองคะวันนี้เราก็ได้มาร่วมพูดคุยนะคะ ทั้งในกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปางแล้ว แล้วก็ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากเลยนะคะที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมพูดคุยกับพี่น้องชาวลำปางของเรานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกับท่านรองชนาธิป เสียนแย้มจะมีกิจกรรมอะไรนะคะ มามีข่าวสารอะไรมาบอกต่อพี่น้องชาวลำปาง วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ